เอามาจัดอันดับอนิเมะในดวงใจกันโอ้โหวันพีซเลยเหรอ หืมวันพีซนี่ดูมาตั้งแต่แบบเรียนมหาลัยปีหนึ่งอะอ่ะขออันดับสามไว้ก่อนอันนี้อะไรอะ อ๋อ Fullmetal Alchemist แขนกลคนแปรธาตุโอ้ยอันนี้ก็ชอบนะเรื่องดีมากเลย อ่าแต่ให้อันดับสี่ อ่ะต่อไปนะครับอันนี้ยูยุสุไคเซ็น เวทผนึกมารดูแค่ภาคหนึ่งอะภาคอื่นไม่ได้ดูต่อเอาเอาไว้ท้ายๆก่อนเอาไว้เก้า อ่าฮันเตอร์ไอฮันเตอร์ น่าจะจบไปตั้งแต่ภาคมดแต่พอไปต่อแล้วมันไม่ค่อย work ปัจจุบันคือแบบไม่ work ดูมาหลายปีมากอาจารย์ก็ป่วยไปเขียนไปเอา เอาเอาเอาไว้เท่าไหร่ดีอะไว้ไว้หกก่อนอ่าโจโจ้ โจโจ้อะจะบอกว่าตอนตอนที่มันดังมากๆอะตอนผมเรียนแบบมอะไรวะมมห้ามั้งแถวๆนั้นอะ ไม่ได้ดูครับเพิ่งมาดูตอนโตก็ก็สนุกดีนะแต่ว่าอืมยังไม่ถูกใจเท่าไหร่เอาเอาแปด พาพิภพไททันเหรอ ก็ดีอือหือตอนจบนี่คือแบบเจ็บปวดรวดร้าวเอาไว้ห้าครับ อ่าโอ้โห อันนี้อ่าอะไรนะจำชื่อเรื่องไม่ได้ด้วยซ้ำออไหมออไหมอะไรนะ <laughs> ลืมชื่อเรื่อง ไม่อินน่ะเรื่องเนี้ยสิบเลย เออดราก้อนบอลแซด พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า จริงๆมันสนุกมากเลยนะโดยเฉพาะถ้าเอาภาค Z นะผมจะบอกว่ามันอยู่อันดับต้นๆเลยแหละแต่ภาคหลังๆก็ก็เบื่อแล้วนารูโตะอะนารูโตะนารูโตะ ถ้าไม่ไม่นับรวมภาคโบรูโตะนะผมผมให้ที่หนึ่งเลยเออ แหมเอากดไม่ติดด้วยอ่ะได้ที่หนึ่งแล้วก็บรีชเทพมรณะ ภาคหนึ่งดีภาคสองโอเคหลังจากภาคสามไปก็เฉยๆละอ่ะไว้เจ็ดครับตามนี้เพื่อนๆล่ะครับชอบเรื่องไหนที่สุดคอมเมนต์มานะ